ขอโทษชื่ออะไรครับ
ชื่อประจักษ์อุทาโยครับ ประจักษ์อุทาโย
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ38ครับ
เคยทำงานที่ไหนมาก่อนไหมเนี่ย เคยทำงานที่
เคยทำงานที่ชลบุรีก่อนครับทำงานโรงงานครับ
โรงงานเคยอบรมเรื่องความปลอดภัยสิ เคยไหม
ก็เคยลงมาอยู่บ้างครับ
อยู่บ้างนะเอาวันนี้ก็มาทบทวนกันหน่อยนะขอโทษจบการศึกษาไหนจบที่ไหนครับ จบการศึกษาสูงสุด
อยู่ที่อีเทค บึงกาฬครับ
อีเทคบึงกาฬป
ครับ
วสหรือปวชเนี่ยอีเทคอะ
ปวสครับ
ปวสสาขา วิชา
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าอ๋อโอเคคุณมาถูกทางแล้วนะทำที่นี่คุณมีโอกาสนะพอมีโอกาสเดี๋ยวไฟฟ้าก็เกิดรับสมัครอะไรคุณก็สอบเข้าได้เราไม่ว่ากันนะนี่เราพูดเรื่องความปลอดภัยกันนะ ง่ายๆก็คุณจบระดับนี้คุณว่าไม่ยากหรอกนะ สาเหตุการเกิดเหตุก็เข้าใจนะสาเหตุการเกิดเหตุก็มีแบบ ไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล PPE ใช่ไหมบางคนทำงานไม่ถูกขั้นตอน ใช่ไหมถอดอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยอุปกรณ์ที่เขาควบคุมออกอุปกรณ์พวกเลื่อยเครื่องที่มีที่ข้อที่ copper เอาออกใช่ไหมชอบทำงานเสี่ยงนะครับเชื่อเครื่องรางของขลัง นะหลอก หยอกล้อกับเพื่อนขณะทำงาน สุดท้ายก็ความประมาทนี่คือสาเหตุการเกิดเหตุใช่ไหมเราอยู่ป่านนี้คงไม่มีเรื่องนี้นะทำงานก็ให้ตั้งใจทำงานหน่อยเรื่องความปลอดภัยนะไฟฟ้าคุณเรียนไฟฟ้าคุณรู้ไฟฟ้าพลาดไม่ได้ ใช่ไหมพลาดคือชีวิต ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสี่ยงความเสี่ยงมันมีหลายหลายหลายอย่างเพราะคุณทำงานเราจะรู้ความเสี่ยงมีหลายอย่างมีการประเมินความเสี่ยงมีการ checklist แต่เราใช้วิธี what if ที่แปลว่าถ้าอะไร คือมีแผนสองใช่ไหม
ครับ
คุณจะ
ครับ
เดินเข้าทำงานก่อสร้างเนี่ยคุณก็ต้องใส่หมวกใส่อะไรป้องกันไว้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น นะคุณจะขึ้นเสาไฟคุณต้องดูกันว่าคุณมี what if ไปจนอย่างคุณต้องมี what if ไปมีแผนสองเข็มขัดดีไหม ขึ้นบนมีแมลงไหมดูให้เรียบร้อยพื้นเป็นไรนี่เขาเรียกนี่คือวางแผนสองไว้ก่อน ถ้าเกิดพลาดเพิ่มมามันก็ช่วยได้ใช่ไหมทุกครั้งนะ เราพลาดไม่ได้นะบนฟ้าคุณทำไฟฟ้าคุณรู้นะคุณพลาดไม่ได้ใช่ไหม มีการวางแผนก่อนต่อไปไฟฟ้าจะอบรมเรื่องกฎเหล็ก9ข้อเขาคุณก็ฟังแล้วกฎเหล็ก9ข้อเขามีอะไรมันจะมี คือทำงานถูกขั้นตอนนะขั้น9ข้อก่อนต้องมีการดับไฟอะไรก่อนคุณจบไฟฟ้ามาคุณจะเป็นช่างไหมผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เท่าไหร่หรอก และอีกคำนึงก็คือที่เราจะรู้จักตัวนี้ก็คือ near miss เคยได้ยินไหม near miss เคยได้ยินมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย near miss คืออะไรอ่ะ near miss คือสิ่งบอกเหตุ ใช่ไหมสิ่งบอกเหตุคุณนั่งรถไปได้ยินเสียงแก๊กแก๊กเนี่ยเดี๋ยวต้องเกิดอะไรขึ้นแล้วรถ นั่นคือสิ่งบอกเหตุ ใช่ไหม คุณไปทำช่างไฟฟ้านี่ดีได้ยินช็อตแป๊บๆคุณรู้แล้วนี่คือสิ่งบอกเหตุใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้นคนไทยเราจะเรียกว่าลางสังหรณ์ ถูกไหมใช่ไหมเป็นลางสังหรณ์เนี่ยใช่ไหมนะตอนนั้นคุณสมัยก่อนเขาบอกเดินออกจากบ้านถ้าจิ้งจกทักนี่เขาไม่ไปนะลางสังหรณ์วันนี้ไม่ดีโชคไม่ดีถูกไหมคนไทยก็ถือใช่ไหมแล้วพอถ้าสมัยนี้ถ้าเกิดจิ้งจกทัก3 วันนี่คุณไม่ออกจากบ้าน3 วันตกงานทันทีเลยว่ะไม่ได้ใช่ไม่ได้ ใช่ ใช่ไม่ได้ใช่ไหมแต่เราทำเรื่องงานเราคุณทำงานถ้าของเล็กๆมาตกมาแก๊กแก๊กเดี๋ยวของใหญ่ก็ตกนั่นคือลางสังหรณ์ นั่นคือสิ่งบอกเหตุใช่ไหมต้องระวังนะตรงนั้นต้องระวังนี่ตัวนี้ near miss เรียก near miss ฝรั่งเรียก near miss ก็คือลางสังหรณ์แต่แล้วพูดเป็นภาษาทางกายคือสิ่งบอกเหตุจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น นะ มันจะมีอะไรบอกมันมีสิ่งบอกอย่างทำงานนี่นะอย่างไฟฟ้าคุณรู้ใช่ไหมมีระบบมีอะไรแป๊บๆไฟช็อตไฟอะไรครับเดี๋ยวก็รู้แล้ว เดี๋ยวก็เกิดขึ้นเพราะต้องช่วยกำจัดสิ่งบอกเหตุต้องช่วยกำจัดเราทำงานเป็นทีมงานหลายๆคนเราต้องช่วยกันดูใช่ไหมทำงานเป็นทีมใช่ไหมคนเดียวคนนี้เรากำจัดตัวนี้ซะก่อน
ครับ
ลดอุบัติเหตุถ้ามีการป้องกันแจ้งให้เจ้านายทราบเลยแล้วแต่ นะครับตัวสุดท้ายก็คืออีกตัวหนึ่ง ให้รู้จักห้าสอ ห้าสอเคยพอจะรู้นะไฟฟ้าเน้น สสางสะดวกสะอาดสุขสนานสร้างนิสัย
ครับ
คุณว่าสอไหนสำคัญที่สุด ทวนอีกที
สสาร
ทวนอีกทีนะสสางสะดวกสะอาดสุขสนานสร้างนิสัยสอไหนสำคัญที่สุด
ส สะดวกครับ
เหรอเฮ้ยมันต้องไม่ใช่สะดวกสิมันต้องสร้างนิสัยใช่ไหมเกิดความเคยชินใช่ไหมสร้างนิสัยอะไรว่าไฟฟ้าเขาเรียกเรื่องห้าสอนะ